สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ครับอยากไป เป็นเบิ่งโป่งเทียมมานะอีเห็นแล้วก็กระรอกพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่ามันก็สิ มากินมาพี่น้องแล้วก็ไปลบป่า เลาะยิงนกมา มากินพี่น้องนะ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกแล้วพี่น้อง อีกไม่นานข้าพเจ้าก็เลย ก็จะมากองมันต้นให้ กระรอกกินหรือว่าให้อันนะ หนูหวายกินพี่น้อง ตามไปเอาสิเดินตัวนี้ไป ไปเบิ่งมันก็สิกินบ่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง มันมากินเนาะตัวนี้จะเป็น เป็นหอยของอีเห็นพี่น้อง เป็นร่องรอยของอีเห็นเนาะ มันก็เริ่มมากินแล้วพี่น้องดินตัวนี้พี่น้อง มันเริ่มมากินแล้วพี่น้อง ตั้งเดินของมัน ตัวนี้ถ้าว่าข้าพเจ้า เพราะว่ามื้อนี้ข้าพเจ้ามา <coughs> เบิ่งข้าพเจ้าบ่ได้เอาอุปกรณ์มาพี่น้อง แต่ว่าเอาอุปกรณ์มาเนี่ยเราจะเฮ็ดบ่วงใส่บนนี้ เฮ็ดบ่วงใส่บนนี้แล้วก็ เวลามันมากินจึง จึงได้พี่น้อง ป้า น้ำก็เริ่มหมดละตอนข้าพเจ้าเติมมันจะเต็มนี่แต่เดี๋ยวนี้มันน้ำจะหมดละ มัน เค็มพี่น้องน้ำที่นี่เค็ม ป้า เริ่มมากินแล้วพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นกรงเหล็กของอีเห็นนะพี่น้องมันจะขึ้นข้าง ข้างล่างนี้ไปข้างบนนี้ ตัวนี้นะกระรอกนะจะกินนะพี่น้องนะกระรอก ประมาณอีกสองสามวันข้าพเจ้าสิเอากับดักมาใส่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ข้าพเจ้ามา เบิ่งว่ามันก็สิกินบ่เพราะว่าบ่บ่บ่มั่นใจพี่น้องนะก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง มะคอนตัวนี้เอ็นก็กินคือกัน เอาสิ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเบิ่งนะ มะกอว่าหนูไว้กินหรือว่ามันสุกหรือยังบ่ได้สุก อยู่ฝั่งนี้เนาะ มะคอนเป็นตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ ปองของเฮานะพี่น้องปองของเฮานี่อยู่ฝั่งนี้ โอ้ ยังบ่ทันสุกเถอะ ตัวนี้ ผลไม้ตัวนี้นี่ หนูไหวนี่มากินที่สุดเลย เนาะ ตัวนี้มีแต่หนูไหวกินพี่น้องกระรอกก็บ่กิน มีแต่หนูไหวกิน ข้างในมันจะเหมือนถั่ว ถั่วดินเนาะ แต่หนูไหวมันจะกินแล้วก็ อันน่ะ พวกสัตว์ใหญ่จะเป็นพวกแก้งนะพี่น้องแก้งมันจะกิน มากินตัวนี้ แก้งนี่มันจะกลืนตังทั้งลูกเลยพี่น้อง แก้งนี่มันจะกลืนทั้งลูกเนาะแล้วก็เวลามันไปนอนหรือว่ามันไปพักผ่อนแล้วก็มันจะคายนะ เมล็ดตัวนี้ออกมาเนาะ มันจะกินเฉพาะเปลือกเนาะ แก้งกินเฉพาะเปลือก แต่เวลามันมากินแล้วมันจะกลืนทั้งลูกเลย แล้วเวลามันไปนอนแล้วมันจะนะคายนะเมล็ดตัวนี้ออกมา แต่หนูไหวเนี่ยมันจะมากินข้างใน แกนของมันนะ ยังบ่ทันสุก ถ้ามันกินมันจะเห็นกินเยอะ เป็นแบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปีกไก่แล้วพี่น้องปีกไก่มันจะกินแบบนี้ เป็นตัวปีกไก่แล้ว ปีกไก่มันจะกินแบบนี้พี่น้อง ปีนี้ตัวใหม่ๆปีนี้ยังไม่ทันกินเถอะ ต้นของมันจะเป็นตัวนี้ สูงเติบเนาะ แต่หนูวายเนี่ยมันจะกิน พื้นดินเนี่ย เขาสีลงผ่าให้เบิ่ง ข้างในยังบ่ทัน บ่ทันมีเถอะ มันยังเป็นแบบนี้ ข้างในยังทันมีเนาะ เพราะว่าเรายังบ่กินเพราะว่าตัวนี้มันยัง <coughs> เทื่อมันยังบ่ทันสุก มาทางเก้พี่น้อง มันยังฮักก็เป็นแบบนี้ ถ้ามันแก่แล้วมันจะ ข้างในจะคล้ายๆคือนะถั่วพี่น้อง แต่ตัวนี้ยังไม่ทันแก่เท่ายังอ่อนพี่น้อง เอาไว้ก็เลย เพราะพี่น้องเพราะว่า อันน่ะ ตัวนี้ก็ประมาณผลไม้ตัวนี้ก็ประมาณเดือน เดือนสิบสองพุ่นเนาะมันจึงสุกดีพี่น้อง เพราะว่าเดือนนี้ก็ห้ากับเดือนสิบแล้วก็เดือนสิบเอ็ดสิบสอง มันจะสุกน้องไว้จะกินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังอ่อนพี่น้อง มันได้เสียดายเนาะอีเห็นกินเนี่ยนะโป่งเทียมของเฮาแต่เฮาบ่ได้เอากับดักมา เมื่อบ้านก่อนประมาณ มื้ออื่นเนาะหรือว่ามื้อฮื้อเฮาสิเอานะ กับดักมาใส่พี่น้อง ไปทางไหนไป